แห่งคักหลาย หน้าฮ้านเทิงเต้นเทิงฮ้อน จังหวะร้อนๆ งะขาแล้วซ้าย ลำซิ่งบ่ธรรมดา ม่วนนำไปหน้าแบบฟรีสไตล์ ดาวงะดาวยั่วดาวเต้น พวกผู้ชายเห็นแทบหัวใจวาย หางเครื่องบางคนคักหลาย เหยียบล่างไฟสาย โยกแอวดาวดาว หมอลำแห่งฮาว สาวนักเต้นแห่งได้ใจ ผู้บ่าวจังไรเจาะแนมแต่ขาขาวๆ เมื่อคืนสอดแจ้งมีแต่ยาวกับยาว เมื่อไหลไฟย่อยคักแท้นอน้องสาว ถ้าเต้นยั่วยวนม่วนจนว่าลืมคาว เฮ็ดให้ผู้บ่าวคืออ้ายสิตายนำ
ใช่
มักเด้มักสาวลำซิ่ง ใจถึงจริงๆ ละนะจ๊ะนะจ๊ะ ลำไปฟ้อนใส่จังหวะ เต้นงะเต้นงะละอยู่หน้าเวที วัยรุ่นฮอดซุมผู้เฒ่า เดี๋ยวนี้เขาพากันมักจังซี่ โอ้โห โอ้โห เต็มตา แต่กี้นั่นหาเห็นแต่โคโยตี้ มาเบิ่งลำซิ่งเดี๋ยวนี้ เขามีของดีที่จะเอามาโชว์ โอ้ อันตราย
ถ่ายด้วยกัน เขาถ่ายของเขา แม่ก็ถ่ายกล้องของแม่ เกี่ยวอะไรเนี่ย อ้าว อ๋อ พี่เปิ้ลน่ะใช่ไหม อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีหรือยังลูก สวัสดี สวัสดีป้าเปิ้ลเนี่ย คนกันเองไหน สูงสูงนะ สูงสูง สวยสวย
มักเด้มักสาวลำซิ่ง ใจถึงจริงๆ ละนะจ๊ะนะจ๊ะ ลำไปฟ้อนใส่จังหวะ เต้นงะเต้นงะละอยู่หน้าเวที วัยรุ่นฮอดซุมผู้เฒ่า เดี๋ยวนี้เขาพากันมักจังซี่ โอ้โห โอ้โห เต็มตา แต่กี้นั่นหาเห็นแต่โคโยตี้ มาเบิ่ง มาเบิ่งเดี๋ยวนี้ เขามีของดีที่จะเอามาโชว์ มาเบิ่งลำซิ่งเดี๋ยวนี้ เขามีของดีที่จะเอามาโชว์ ของเขาดีจริงๆ
ป้า ป้าอ้อม ป้าไปป้า ป้าหนิง ป้าแจ๋วรอแล้วนี่ มาเร็วๆ